วิ่งครับ นี่วิ่งมาจากข้างหลัง ถือว่า วิ่งมาสามกิโลแล้ว เริ่มจะหมดแรงแล้ว ไปแล้ว แล้วยังจะวิ่งต่อไป ข้างหน้าก็มีคนวิ่งนะ วิ่งโชว์ หมดแรงแล้ว นี่ นี่ก็วิ่งมาจนหมดแรงแล้ว ดูข้างหลังค่ะ เดี๋ยวนะครับ ให้ดูวิวทิวทัศน์ตรงนี้บ้าง ผมพูดได้เลยว่า ผมหมดแรงจริง ผมหมดแรงจริง เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะเลิก แล้ววันนี้ก็วิ่งวิ่งเดินเดินมาจะร่วมชั่วโมงละ จากการที่ทดลองวันนี้ก็ไกลขึ้น จริงๆแล้วมันต้องวิ่งให้ได้ อะไรนะเพสสิบเนาะเพสสิบก็จะ เท่ากับ สิบกิโล แต่นี่ได้ประมาณหกกว่า หกจุดห้าเจ็ด แต่เดี๋ยวตอนจบก็รู้ เพราะตอนท้ายๆนี่หมดแรง หมดแรง ก็เลยได้ ไม่ถึง เจ็ดกิโลต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็เดิน แต่ก็พยายามเดินสลับวิ่ง เดี๋ยวก็จะรู้ว่าตอนจบ ได้เท่าไหร่ นี่ เดินไปนอร์เทิร์นต่อ แต่นี่เดินอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าบ้านผมอยู่เจ็ดสิบหกละตรงข้างหลังที่ขายเต็นท์รถนั่น เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์นิสสันนะครับ ข้างหลังผมก็ เป็นแมนฮัตตันอยู่นู้น อ๋อเหงื่อตึม เหงื่อตึมจริงๆเห็นไหมเนี่ย ว้าว S Class เลยเนี่ย เออ โอ้โห เอส ห้าหกศูนย์ จะมาล้างรถ แต่วันนี้เขาปิด อ่า เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้ว หมดแรง